ครับสวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราจะ มาเรียนรู้เรื่องการ ใช้แอปพลิเคชัน EdrawMind ครับในการ วางแผนการท่องเที่ยวนะครับตัวอย่างการประยุกต์ใช้เฉพาะเรื่องนะครับ ซึ่งผมจะแทรกอยู่เรื่อยๆบางครั้งก็เป็นเรื่องของการใช้ตัวแอปพลิเคชันบางครั้งก็เป็นเรื่องของ การใช้งาน ผมยกตัวอย่างภาพนี้นะครับ ภาพนี้จะเป็นแผนที่ความคิด ในแบบที่เป็น mind map ครับก็คือแตกรัศมีออกไปจากตรงกลางแบบนี้เราเรียกว่าเป็น format ของ mind map ก็คือตรงนี้ครับ จะอยู่ที่ format ที่หนึ่งกับสองนะครับ ก็สลับกันนิดหน่อยถ้าหนึ่ง สองก็จะเป็นเหมือนสลับหัวข้อวนซ้ายขวานะครับ ในเบื้องต้นนะครับการใช้ mind map เราจะใช้วิธีการอ่านจากวงข้างใน นะครับแล้วก็อ่านตามเข็มนาฬิกาตามหลักการพื้นฐานนะครับก็คือเราอ่านขานี้ ลึกลงไปถอยออกมามาขานี้ขานี้ขานี้แต่สิ่งที่แผนที่ความคิดจะช่วยเราก็คือ ได้เห็นภาพรวมทั้งหมด ครับทีนี้เราลองมาดูว่า เวลาจะวางแผนการท่องเที่ยว ผมได้ แทรกไอเดียให้ด้วยนะครับเราสามารถที่จะย่อถ้าเห็นลูกศรแบบนี้นะครับ ถ้าเห็นเครื่องหมายบวกลบแบบนี้แปลว่าเรา ย่อเก็บรายละเอียดได้นะครับ ทีนี้ในส่วนของการวางแผนการเดินทางท่องเที่ยวผมยกตัวอย่างกรณี การไปเที่ยวที่โอซาก้านะครับ เรา ไปเองกรณีไปเองเราก็จะ เตรียมข้อมูลต่างๆอันที่หนึ่งก่อนเลยก็คือว่า โอซาก้า เขาอยู่เขตไหนของญี่ปุ่นภูมิภาคไหนนะครับ เหตุผลที่ต้องดูตรงนี้เพราะเราจะดูเมืองที่อยู่รอบๆนั่นเอง ว่า จังหวัดที่อยู่รอบๆมีจังหวัดอะไรบ้าง เพราะการเดินทางของญี่ปุ่นเขาจะมีการเชื่อมโยงระบบขนส่งมวลชนที่ดี การเดินทางสามารถที่จะไปไปกลับบางเมืองนอนบางเมืองแบบนี้ นั้นหัวข้อแรกก็เลยเป็น ลักษณะของ ข้อมูลภาพรวมครับ หลังจากนั้นเราต้องมาเตรียมสิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือ สองเรื่องนะครับหลักๆก่อนก่อนที่จะขอเข้าประเทศนะครับ ก็คือเที่ยวบินเราจะไปเที่ยวบิน จากสนามบินไหนของไทยนะครับ บางทีเราไม่ได้เริ่มจากสุวรรณภูมิ สมมุติว่ามีครั้งหนึ่งผมเดินทางจากเชียงใหม่ เชียงใหม่ บินไปรอเครื่องเปลี่ยนเครื่องที่สุวรรณภูมิ คือมันเกี่ยวข้องกับการจองนั่นเอง แล้วก็ช่วงเวลารอคอยนะครับ จากสุวรรณภูมิก็ตรงไปลงที่ไหน นะครับ เที่ยวบินเป็นเรื่องที่สองนะครับ แล้วก็ ลงรายละเอียดไปด้วยนะครับ ใช้เวลาถ้ามีต้องเปลี่ยนเครื่องที่ไหนเราแทรกกด enter ครับ แทรกรายละเอียด ต้องไปรอที่ไหนอย่างไรนะครับ หรือใส่ชื่อสายการบินถ้าเราจองเรียบร้อยนะครับ ทีนี้พอ พอเราไปถึง เราบินไปถึง ดูการเรียงหัวข้อนะครับ พอเราเหมือนกันเหมือนเหมือนเหมือนเส้นทางจาก เก็บกระเป๋านะครับ เราเดินทางไปถึงเราไปลงที่สนามบิน จากสนามบินเราจะเข้าไปสู่ ปลายทางของเรา เช่นถ้าเลือกเข้าไปนอนที่โอซาก้านะครับ บางท่านอาจจะเลือกไปที่ เกียวโตไปตั้งฐานที่เกียวโต ซึ่งก็เป็นเมืองที่อยู่ข้างๆกันนะครับ ตรงนี้ก็ลงรายละเอียดครับ เพื่อให้เห็นทางเลือก ลักษณะของการทำแบบนี้มันจะเป็นเหมือนทางเลือก ถ้าเราตัดสินใจเราก็ เราจะรถไฟเร็วนะครับ คาโซกุตัวนี้เราก็เลือกเลยครับ วิธีเลือกก็อาจจะ ใช้การตัดสินใจนะครับ จากภาพ เช่นเราปักธงถ้าสีเขียว การใช้สีพวกนี้เราเราเลือกได้ เพราะเราคือผู้ใช้ แอปพลิเคชัน เราก็เลือกว่า จะแทนอะไร สัญลักษณ์นะครับ ซึ่งถ้าเป็นองค์กรประชุมกันร่วมกันก็ต้องตกลงกันในที่ประชุมจะแทนสีอะไรนะครับ เมื่อเข้าสู่เมืองเรียบร้อยแล้ว ข้อต่อมาคือที่พัก เราจะพักย่านไหน แต่ละย่านก็จะมี สิ่งอำนวยความสะดวกหรือการเดินทางไปยังรถไฟฟ้า รถใต้ดิน หรือที่กินหรือแลนด์มาร์ค จุดท่องเที่ยวสำคัญนะครับ ทีนี้ในการ กรอกข้อมูล web visit นะครับ เข้าไปที่ญี่ปุ่นจะใช้ข้อมูลสองส่วนนี้ก็คือ flight ไหนไปกลับวันไหน ที่พักนะครับ เราพักที่ไหนต้องระบุเลยครับ สองเรื่องนี้เขาต้องการสองเรื่องนี้ แล้วก็ สิ่งที่ต้องไปเตรียมไปแสดงตอนเข้าประเทศก็คือ ผังการท่องเที่ยวนี่ครับ เราก็ต้องมาวางแผนผังการท่องเที่ยวว่าจะ อันนี้ยังไม่ได้ลงรายละเอียดนะครับ อย่างเช่นที่เกียวโตเราจะไปที่ ที่อะไร ให้ให้เขาเห็นเบื้องต้น ถ้าเขาขอข้อมูลเราก็จะเห็นผังการท่องเที่ยว เพราะฉะนั้นการทำแบบนี้จะจะเกี่ยวข้องกับเรามีแผนไปกี่วัน เราก็พอเราคิดไปแบบนี้เสร็จเราก็เริ่มมา มีไอเดียเราก็ต้องคีย์ไปตรงนี้ครับ เช่นไปสิบวัน พอมันขาดตัวเลขนี้เราก็ใส่ไว้ ซึ่งสิบวันก็จะกำหนดว่าจะไปอยู่ที่แต่ละเมืองเที่ยวได้ขนาดไหนไปกลับได้ไหมนะครับ เมืองไหนจะอยู่นอนครับ หลังจากนั้นเราก็มาลงรายละเอียดว่า ในการไปใช้ชีวิตที่ญี่ปุ่นมันจะมีตั๋วหลายประเภทมากนะครับ เช่นถ้าเข้าไปร้านสะดวกซื้อก็จะมี เป็น prepaid card นะครับที่เอาไปแตะ ก็จ่ายแล้วก็เติมเงินประมาณนี้หรือ จะเดินทางภายใน ท่องเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยว มีบัตรที่เรียกว่า pass หลายบัตรนะครับที่ ใช้ร่วมกันได้หมดเลยทั้งขึ้นรถไฟฟ้ารถ เมล์รถต่างๆนะครับ ก็จะไปศึกษาข้อมูลซึ่งก็คือการไปลงรายละเอียดนะครับเวลาท่านนั้นทำแผนที่ก็ไปกดแท็บครับ ลงรายละเอียดเลยครับบัตรนี้ใช้ได้ใช้ได้การเปิดใช้ใช้ได้กี่วันอย่างไรเนี่ยลงรายละเอียดแบบนี้ แล้ว ต่อมาก็คือในเราก็วางแผนหลังจากมีข้อมูลตั๋วเสร็จแล้วเราวางแผนนะครับตอนอยู่ที่ ในเมืองที่เราจะไปอยู่ที่ญี่ปุ่นนั้นเรา จะเดินทางไปแต่ละที่เราใช้อะไรบ้าง มีบางอันนะครับอย่างเช่น เจ อาร์ Loop จะเป็นรถไฟที่เป็นวงกลมเราสามารถขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงวันเดียวเนี่ยการ์ดตั๋วที่เราซื้อ ไม่ต้องจ่ายเพิ่มนะครับสมมุติซื้อตั๋วแบบนั้นแต่ถ้าเราเขาก็จะหักนั่นเองมันจะตัดบัตรไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ จากทั้งหมดนี้ยังไม่หมดครับ หมายความว่าเมื่อเราทำแผนที่อันนี้คือแผนที่ก่อนเดินทางนะครับ พอเราจะเดินทางเราก็ต้อง ลงรายละเอียดจริงครับ ก็เปิดแผนที่ขึ้นมาใหม่ครับ นี่คือตัวอย่างการใช้ทำให้เราเคลียร์ครับทำให้เราเคลียร์แล้วเราก็ไม่ตื่นเต้นอันนี้อันนี้ผมยกตัวอย่างการไปครั้งแรกไปเองนะครับ เราจะไปจริงแล้ว เราต้องเตรียมตัวเองละ กระเป๋าเดินทาง สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับ เอกสารสำคัญ เงิน เงินงบตรงนี้ต้องเตรียม เอ่อเราเตรียมเงินอยู่แล้วล่ะเพียงแต่ว่าอันนี้ลงรายละเอียดในเชิงของเราต้องแลกเงินอย่างไรจำนวนเท่าไหร่จะพอดีแบบไหนนะครับ นะครับแล้วก็อันต่อมาที่ต้องเตรียมก็คือเรื่องของการสื่อสาร เราต้องเตรียมซิมนะครับเปลี่ยนซิมเป็นแบบไหน นะครับเพราะเราต้องใช้การสื่อสาร ครับนะครับ เราไปเราก็ต้องไปถ่ายภาพนะครับเรื่องอุปกรณ์ อุปกรณ์ถ่ายภาพก็ต้องลงรายละเอียดครับการ์ดเต็มแบตเตอรี่จะชาร์จจะ power bank ครับ power bank ก็ ต้องเป็นเรื่องที่ ใส่ใจนิดหนึ่งนะครับถ้า power bank ที่ไม่มีตัวปริ้นมาตรงนั้นกี่แอมป์กี่แอมป์เขาจะยึดที่สนามบินครับ ต้องเป็น power bank bank ที่มีรายละเอียดว่ามันมันไม่เกิน ที่เขากำหนดนะครับเช่น สามหมื่น มิลลิแอมหรืออะไรต้องต้องดูต้องมีปริ้นนั่นเองต้องมีตัวปริ้นมีฉลากมีแถบฉลากนะครับ จะมีอะไรอีกไหมในรายละเอียด ครับอุปกรณ์ อุปกรณ์เฉพาะ ที่ผมพูดว่าอุปกรณ์เฉพาะเพราะว่าปลั๊กของประเทศที่เราจะไปนะครับมันเป็นแบบไหนถึงถึงมันใช้กับไทยได้แต่เราเราไปหลายคน อยู่ด้วยกันในห้องเดียวกันใช้อุปกรณ์ต้องชาร์จพร้อมกันหลายชิ้นนี้เราจะทำอย่างไรนะครับ รวมทั้งไปเจอฝน เราอาจจะมีเสื้อกันฝนของเราเองอยู่แล้วที่เป็นเสื้อสไตล์ที่ไม่ไม่ใช่เสื้อกันฝนใช้ทิ้งนะครับ กันฝนแบบที่ใช้สำหรับนักวิ่งที่ไปวิ่งอาจจะเป็นประโยชน์ก็ได้เราก็ต้องเตรียมเฉพาะอันนี้ยกตัวอย่างว่าเวลาจะไปจริงเราก็ ลงรายละเอียดนะครับ ถ้ามันเป็นแมปแบบนี้มันดูไม่ออกก็เปลี่ยนดูไม่ชัดนะครับเราก็เปลี่ยนเป็นแบบนี้ก็ได้ครับ ไปด้านขวามือแล้วก็เปลี่ยนโครงสร้างให้มันเป็น สไตล์แบบนี้หลังจากนั้นก็กดแท็บมันก็จะลงรายละเอียดครับ ว่ากระเป๋าเดินทางเราจะมี อย่าลืมเรื่องของฝากด้วยนะครับถ้าเราต้องซื้อของฝากกระเป๋าต้องเตรียมเผื่ออย่าให้แน่นเกินไปถ้าจะใช้กระเป๋าใบเดียวนะครับ เอาใบใหญ่ไปเสื้อผ้าอาจจะไม่เต็มครับ แต่มันหมายถึงขากลับจะมีการซื้อของแล้วใส่มาอย่างไรนะครับอ่ะอันนี้ ซึ่งในกระเป๋าเดินทางก็จะมีเรื่องเสื้อผ้า ของใช้ส่วนตัวพวกครีมพวกอะไรต่างๆนะครับ พวกที่เฉพาะ ประทินผิวทั้งหลายครับ เอกสารสำคัญนี่คือพาสปอร์ต เอกสารการเดินทางผังการท่องเที่ยวปริ้นไปนะครับ หรือใส่เอาให้ชัวร์ๆหลายๆอย่างเหมือนไปบางหลายประเทศก็มีทั้งในมือถือให้เขาดู ครับให้ครบเลยครับเงินเงินก็แลกแล้ว เงินแลกเสร็จก็ต้องเกี่ยวข้องจะเก็บเงินยังไงใส่กระเป๋าใบไหนกระเป๋าถือไม่ใช่ ถืออยู่บ้านเรา ที่นั่นก็ไม่มีโจรกรรมอะไรนะครับแต่ว่าถือแบบคล่องตัวจะได้เที่ยวแบบมีความสุขไม่ใช่ว่าถ่ายรูปทีต้องวางกระเป๋าทีนั่นเองนะครับ จะเอาไปหมดเลยไหมมือถือแท็บเล็ตโน้ตบุ๊กบางท่านเอาโน้ตบุ๊กไปด้วยเพราะว่า จบทริปแต่ละวันก็โหลดภาพใส่โน้ตบุ๊กครับใส่ external อุปกรณ์ถ่ายภาพนะครับ จะเอา external จะเอาอะไรไปบางท่านจริงจังกับการถ่ายภาพนะครับหมายถึงไฟล์มันใหญ่ ก็พอเราได้สองอันครับได้ภาพรวมได้แผนที่ตัวนี้ ถ้าจะมีรายละเอียดจริงๆในแผนที่ถัดไปจริงๆนะครับ ก็คือลงรายละเอียดการท่องเที่ยว ที่เราระบุเลยว่า destination เราจะไปที่ไหนลงไปเลยครับอย่างเช่นถ้าผมไปที่ เกียวโตนะครับ ถ้าจะขึ้นบรรทัดที่สองแบบนี้กดชิปค้างนะครับคีย์บอร์ดชิปค้างแล้วตามด้วย enter มันจะ ขึ้นบรรทัดใหม่ให้แล้วก็ เราก็เปลี่ยนภาษาแบบนี้ก็ได้ครับอันนี้ผมผมสาธิตให้ดูนะครับ เกียวโตเราจะระบุเลยว่าที่ต้องไปอาจะมี ผมให้ดู decision นะครับต้องไป ที่ควรไป ที่น่าไป ครับ ที่ ใช้คำว่าอาจก็ได้ครับ หมายถึงถ้าไม่มีเวลาจริงๆ ถ้าผ่านพวกนี้แล้วค่อยไปนะครับ ก็จะมีทางเลือกให้เราตัดสินใจแบบนี้ นะครับ นี่คือตัวอย่างการใช้ท่องเที่ยวทีนี้ เมื่อทำแบบนี้เป็นประจำระบบคิดเรามันจะจะมองภาพรวมนะครับ แล้วก็ไม่หลงหลงลืมลืมไปถึงแล้วลืมเรื่องนั้นเรื่องนี้ หรือพลาด นะครับ อย่างน้อยที่สุดเราทำแผนก่อน ไปถึงเกียวโตแล้วเราอาจจะไม่ได้ ไป ปราสาทบางที่ แต่เราก็วางแผนก่อน แต่เราไปปรับแผนอีกทีหนึ่งในหน้างานนะครับ เราก็จะมีความมั่นใจ อันที่หนึ่งคือสร้างความมั่นใจ เพราะเราไม่ได้ไปกับทัวร์นะครับ ไปเอง อันที่สองก็ทำให้เรา จะต้องเตรียมตัวศึกษานะครับ อย่างเช่นถ้าจะไปที่ปราสาทสักแห่งหนึ่ง มีมุมกล้อง มีมุมถ่ายภาพมหาชน มุมที่เราหาเอง หรือท่านที่เป็น content creator ก็จะได้ วางแผนนะครับ ทุกวันนี้ content creator ก็มักจะทำสื่อหลายแบบนะครับ คลิปยาวสำหรับ YouTube นะครับ สักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที คลิปที่เป็น short ก็คือ หนึ่ง นาทีนะครับ ที่ short โทษนะ short หนึ่ง นาที คลิป reel หนึ่ง นาทีครึ่งนะครับ หรืออาจจะทำ TikTok รีวิว ครับ อันนี้ก็ได้ยาวๆหน่อยนะครับ ก็หรือสั้นยาว ก็อาจจะวางแผนแผนที่ใหม่อีกแผ่นหนึ่งนะครับ เพื่อ ไปแต่ละที่จะเจาะอะไรถ่ายอะไร อันนี้เที่ยวแบบเที่ยวแบบคิดก่อนไปนะครับ เพื่อเพื่อเพื่อ ให้มันไม่พลาดในหลายๆเรื่อง แล้วก็พอกลับมาจากพอไปถึงการท่องเที่ยวก็ ไม่ต้องไปกางแผนที่พวกนี้มากนะครับ ให้ให้การเที่ยวเรามี เวลาอยู่กับปัจจุบันการตรงนั้นนะครับ แต่อันนี้เป็นการวางแผนก่อนไปนั่นเอง ก็หวังว่าคลิปนี้จะช่วย ให้ทุกท่านนะครับ ได้สนใจใช้ แอปพลิเคชันที่เป็นตระกูล MindMap นะครับ อย่างเช่นที่ยกตัวอย่างนี้คือ EdrawMind กับชีวิตในเรื่องต่างๆ ด้านต่างๆนะครับ แม้แต่การท่องเที่ยวแบบนี้เราก็ทำได้ จะเที่ยวในประเทศไทยก็ได้ครับ จะไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติจะได้วางแผน จะต้องเตรียมเต็นท์หรือไปเช่าเต็นท์อุทยาน เราต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรพิเศษเสริมไหมนะครับ อย่างเช่นถ้าเราไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติ โดยส่วนใหญ่ห้องน้ำก็จะอาจจะไม่ได้อยู่ติดโซนกลางเต็นท์ เราอาจจะต้องมีไฟฉายคาดศีรษะหรือไฟฉายมือ ถ้าคาดศีรษะเหมือนที่เป็นนักวิ่งเทรลก็จะดีมาก เพราะมือเราจะว่างในการ ทำธุระหรือเดินหรือสังเกตการณ์ต่างๆนะครับ ก็ฝากไว้สำหรับการท่องเที่ยว ที่น่าสนใจที่อีกอันนึงนะครับ ที่ผม มักจะทำเสมอเวลาเดินทางท่องเที่ยวก็คือ กลับมาผมจะต้อง ได้ สิ่งที่เป็น บันทึกนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผม ทำก็คือ Output ของการท่องเที่ยวของผมก็คือทำสมุดภาพครับ ทำ photobook ซึ่งสมุดภาพ photobook ที่ว่านี้ ก็เอาภาพเอาเอา map พวกนี้แหละครับ ไปวางแผน ผมก็จะมีการถ่ายภาพตามสิ่งที่วางแผนนี้ โดยที่ photobook เวลาผมทำก็จะเปิด map ขึ้นมาใหม่แล้วครับ ก็จะมีไทม์ไลน์ครับ ลักษณะ photobook ที่ผมทำจะเป็นแบบนี้เลยครับ ก็จะทำ photobook ชมคลิปนี้เห็นทั้งกระบวนการเลยนะครับ ทำสมุดภาพ ตั้งแต่ ออกเดินทางนะครับ งั้นที่สนามบิน ของไทยเองนะครับที่สนามบินไทยเองผมก็ต้องเริ่มเก็บข้อมูลแล้วครับ ถ่ายตั๋วถ่ายการเช็คอินถ่ายการนั่งรอถ่ายลากกระเป๋าอะไรแบบนี้นะครับ พอถึงสนามบิน ที่ญี่ปุ่นก็เริ่ม ซื้อตั๋วนั่นนี่ถ่ายถ่ายเก็บเพราะเพราะพวกนี้มันคือสิ่งที่จะมาแทรกใน photobook ครับ แล้วก็ กด enter ไปยังเมืองต่างๆ map map แบบนี้ครับน่าสนใจมากมันเหมือนการ flow วันที่เราไปเที่ยวกี่วันกี่วันแล้วแต่ละวันเกิดอะไรขึ้น ซึ่งแต่ละวันเกิดอะไรขึ้นก็คือ ที่ไหนนะครับ ไปเที่ยวอะไรที่ไหน แล้วก็บันทึกเรื่องของเวลานะครับ ครับแล้วก็ถ้ามีเพื่อนไปเยอะๆนะครับก็มีใคร หรือประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ เราก็จะเห็นภาพรวมแมปแบบนี้จะอยู่ที่ตรงนี้ครับอยู่ในชุดนี้เรียกว่าเป็น Windy นะครับหรือ Run Turn Time อะไรเนี่ยเขาใช้ Run Light Light Turn Time ก็คือ เป็นไทม์ไลน์ที่โทษนะผมกำลังจะบอกตัวนี้นะครับ Windy Map ที่เป็นฝั่งนี้ อ๋อ มันจะหมุนไปเองเมื่อมันครบรอบหมายถึงเมื่อมันชนขอบตรงนี้นะครับ งั้นถ้าเราไปเที่ยวเยอะๆเยอะๆครับก็จะมีกิจกรรมเกิดขึ้น การทำแบบนี้ครับมันทำให้เรารู้ว่าในแต่ละวันเนี่ยมันจะเดินทางจากไหนไปสถานีไหนขึ้นสถานีไหนไปไหนไปเที่ยวไหนจบวันกลับมาที่พัก ในหนังสือท่องเที่ยวหลายเล่มก็ทำประมาณนี้ครับว่า วันที่หนึ่งไปไหน เราก็เปิดแมปแผ่นใหม่วันที่สองไปไหนเป็นเหมือนโฟลว์ถ้าตรงนี้ไปไม่ทันจริงๆข้ามไปตรงนี้นั่งรถไฟ สายไหนครับใช้ตั๋วอะไร รับรองท่านไปเที่ยวแบบไม่พลาดและฟังคลิปนี้ทั้งหมดครับท่านสามารถที่จะ เป็นไกด์ให้ครอบครัวพาเที่ยวได้เลยโดยที่ไม่ หมายถึงไกด์ภายในนะครับ ส่วนจะไปเป็นไกด์จริงเอาไปประยุกต์ใช้กับคนที่เป็นไกด์จะเป็นประโยชน์มากๆทำแบบนี้ให้ลูกค้าให้ลูกทัวร์ครับ ลูกทัวร์จะเข้าใจเลยว่าท่านจะพาเขาไปไหนเวลากี่โมงเกิดอะไรนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะครับนี่คือตัวอย่างการสาธิตการใช้ EdrawMind ตระกูลที่เป็น MindMap เพื่อ ชีวิตท่องเที่ยวนะครับเพื่อการเดินทางท่องเที่ยวแล้วพบกันเรื่อยๆครับ ผมจะทำคลิปให้ท่านได้ติดตามได้เรียนรู้ตลอด ขอบคุณที่ติดตามกด subscribe ไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ